สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ สวัสดียามเย็นๆค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือผักขยงค่ะคุณผู้ชม ถ้าผักขยงจะใบกลมเนาะแต่กลิ่นผักขยงนี่จะกลิ่นฉุนค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงปูแกงปลา แต่ผักขยงใบเขาจะกลมแล้วก็ใบก็จะอ่อนกว่านี้เนาะกลิ่นก็คล้ายๆกันแต่อันนี้จะกลิ่นฉุนกว่านะคะ พ่อบ้าน เอามาค่ะ คือ พ่อบ้านไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวที่บุรีรัมย์แล้วก็ เขาปลูกไว้ก็เลย ได้มาค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็เลยไปซื้อเนี่ยค่ะ กระถางแบบไม่เจาะตูดเนาะแล้วก็มาปลูกค่ะเอาดินเหนียวปลูกนะคะ คุณผู้ชมเอาดินเหนียวใส่ ดินเหนียวดินทุ่งนาเรานี่แหละ แล้วก็เอาน้ำหล่อไว้แบบนี้ ถ้าเขาอยู่ตามทุ่งนาเนี่ยถ้าขึ้นตามธรรมชาตินี่ พอหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาก็จะยุบเพราะยุบเพราะอะไรมันไม่มีน้ำก็ต้องยุบตามธรรมชาติเนาะ แล้วเขาก็จะมีเม็ดมีอะไรตามนี้ก็ ปีหน้าฝนตกมาก็ขึ้นอีกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือผักขยงค่ะ คุณผู้ชม ขยงกับขยง ทุกอย่างต้องมีคู่กันค่ะ อันนี้ก็คือบอน แบ็คเมจิกค่ะเนี่ยค่ะ ดำสวยมากค่ะ นะคะลองมาเล่นกลุ่มนี้ดูค่ะ บอน เข้าไปดู ช่องเขาเนาะเขาก็บอกวิธีถ้าเอาไว้ในร่มลำไรเขาจะมีใบสีเขียว เขียวเขียว ดำออกเขียวเขียว ค่ะ ถ้าเรายกออกมาตากแดดเขาก็จะดำสนิทแบบนี้ ค่ะ ก็เลยยกมาตากแดดซะเลย จะได้สีดำค่ะเนี่ยค่ะ ไปซื้อกระถางมาเนาะก็ดินเหนียวดินทุ่งนานี่แหละปลูกค่ะนี่ค่ะ ลองมาเล่นกลุ่มนี้ดู เป็นพวกบอนแบบพวกฮกลงพวกอะไรนี่ก็พอมีบ้างแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ลองมาเล่นกลุ่มนี้ดู ใบสีดำก้านสีดำสวยงามค่ะ โตเร็วค่ะ ซื้อมาที่แรกต้นเล็กๆเนาะต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ10 วันโตประมาณนี้ละ15 วันค่ะ15 วัน ซื้อมาตั้งแต่ วันที่3ประมาณนี้แหละ ค่ะ โตประมาณนี้ละสวยงามค่ะ ลองซื้อมาเลี้ยงดูค่ะ ลองดูเนาะนะคะมันก็เลี้ยงง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาน้ำหล่อไว้เนาะน้ำหล่อไว้ อันนี้อีกหนึ่งตัวเพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะใบเขาจะเป็นลักษณะนี้เขียวมันวาวค่ะ อันนี้ <laughs> แขนงเล็กๆค่ะ ได้มาเนาะนะคะปลูกแบบนี้แล้วก็เอาน้ำหล่อไว้แบบนี้หล่อไว้ เอาดินใส่เยอะไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเขามีรากแค่2เส้นเอง <laughs> นี่ค่ะ เอามาใบนี้ยังไม่มีเลยนี่ใบนี้โผล่แล้วนี่เขาเรียกว่า บัวพัดโบกบัวพัดโบก เขาอยู่ในน้ำค่ะ โบกเงินโบกทองเข้าบ้านค่ะ โบกเงินโบกทองโบกโชคโบกลาภ เป็นคนชอบไม้มงคลเนาะแล้วก็เลยมาเล่นไม้กลุ่มนี้ดูค่ะเนี่ยค่ะ ลองดู เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ เพิ่งได้มาต้นเดียวต้นเดียวเล็กๆดอเด ทีนี้ก็มาชมกลุ่มบอนกันค่ะกลุ่มบอนกลุ่มอะไรกัน ชมบ่อยๆค่ะ เสน่ห์จันดำป่าค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ใบเริ่มออก2ใบละ อันนี้ จันอะไรล่ะจันเขียวจันเหลือง เขาก็บอกว่าจันเหลือง นะคะ อันนี้จันเขียวเนี่ยค่ะ เนี่ยเขียวจริงๆค่ะเนี่ยเขียวเนาะเนี่ย จันเขียว เขียวป่า อันนี้จันเหลืองเหรอเนี่ยค่ะ เวลาสั่งซื้อมาเนาะมันก็มีแต่เง่าเง่ามาแล้วก็มันก็ลืมละ เนี่ยค่ะ มันก็แตกต่างกันเนาะอันนี้เขียวสดใสอันนี้มีเหลืองนิดๆค่ะ มาชมพวกบอนกันค่ะว่ายุบไหมเนี่ยค่ะ อันนี้คือ นกสีอุสา นกสีอุสา ไม่ยุบค่ะเพราะมันไม่หนาวมากเนาะไม่ยุบค่ะ แค่ เฉาๆไปนิดนึง อันนี้ฮกหลงผ่าหัวเองค่ะเนี่ยค่ะฮกหลงผ่าหัวเอง ค่ะ อันนี้ต้นแม่ค่ะต้นแม่ที่ว่าซื้อมาแล้วก็ เอาหัวเข้ามาผ่า ได้ลูกมา30ต้น เนี่ยค่ะ ต้นแม่ จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ หลอดของเขาใหญ่สวยงามเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่หนาวค่ะมันไม่หนาวมาก หงสุวรรณ นะคะมาดูหงสุวรรณ หงสุวรรณก็หยุดชะงักไป นะคะ หงสุวรรณนะคะ ก็มีเฉาๆไปบ้างเนาะแต่ก็ ไม่ถึงกับยุบหมดกระถางเนี่ยค่ะอันเนี้ย ยังมีใบออกมาสวยงามค่ะ ใบออกมาสวยงาม ถุงเงินถุงทอง เนี่ยค่ะ เปลี่ยนดินให้แล้วดูแลเขาเนาะเริ่มดีขึ้นมาละเริ่มดีขึ้นมา นิดนึงละเนี่ยค่ะ อันนี้ใบใหม่ทั้งนั้นเลยใบเก่านี่แห้งเหี่ยวเสียหายไปหมดละอันนี้ใบใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ชมไม้มงคลยามค่ำๆค่ะ ค่ำละ เมื่อกี้นกกระเหว่าร้องร้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้บินไปแล้วมั้ง เงียบเลย เย็นๆมาได้ยินเสียงนกกระเหว่าถ้าสมัยก่อนไปทำงานก่อสร้างนกกระเหว่าร้องเนาะ ทำงานก่อสร้างแถว สมุทรปราการสมัยก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วได้ยินเสียงนกกระเหว่าร้องคิดถึงบ้านคิดถึงลูกมากเลย อันนี้เสน่ห์นางพิมพ์ค่ะเสน่ห์นางพิมพ์ เสน่ห์ขุนแผนเอาไว้ใกล้กันค่ะ ขุนแผนเรียกทรัพย์ค่ะ ไม้มงคลเนาะให้ชมบ่อยๆค่ะชมบ่อยๆความสวยงามแบ่งกันชมค่ะ แบ่งกันชื่นชมค่ะ คุ้มบ้านคลุ้มเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน อันที่สั่งหัวมา 2-3 เดือนแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ยังไม่มีวี่แววแต่มีรากแล้วนะคะรากออกมานี่ย้ายมาลงนี่อีกละ มาดูเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงเนี่ยค่ะเปลี่ยนกระถางให้แล้ว ใบออกมา3 ใบ 3 ใบ4กับเป็นหลอดๆค่ะเนี่ยค่ะตั้งแต่ซื้อมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาเนี่ยค่ะ อันนี้เสน่ห์จันดำป่า อีกหนึ่งกระถางเนี่ยค่ะในนี้ใส่กระถางใหญ่มากเพราะว่าเราอยากได้ต้นใหญ่ๆต้องใส่กระถางใหญ่ๆ ดินก็ดินผสมเนาะปุ๋ยคอก เศรษฐีเรือนทอง เศรษฐีเรือนทองก็ใส่กระถางแบบนี้ให้ รากเขาได้เดินดีใบจะได้สวยๆเศรษฐีเรือนทอง นะคะ กลุ่มไม้มงคลทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ พญานาคราชด่างเห็นไหมคะ สีแดงสวยมากๆ อันนี้เป็นกลุ่มมินิค่ะอันนี้ก็ รากเริ่มแน่นละ เวลาถ้ามีเวลาก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาบ้างค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบหินสวยงามค่ะ ชอบมากๆเลยชอบกุหลาบหิน ชอบชอบ ดูเขาสวยละมุนดีค่ะ นี่ค่ะฮกหลงที่ผ่าหัวเนาะนะคะใส่กระถางเล็กๆแล้วก็ หล่อเลี้ยงด้วยน้ำนะคะ มาชมด้านนี้ รวยไม่เลิกเนี่ยค่ะรวยไม่เลิก ใบเขายังไม่โผล่พ้นตรงนี้เนาะถ้าใบโผล่พ้นตรงนี้ก็จะสวยงามเนี่ยค่ะ รวยไม่เลิก ด้านนี้ก็ไม้มงคลทั้งนั้นแหละค่ะอันนี้ก็กวักเงินเนาะกวักเงิน เสน่ห์ขุนแผน เล็บคุดด่าง อันนี้ก็แสงเงินแสงทองค่ะ กวักเดหลีเดหลีด่างของเราสวยงามมากๆค่ะเนี่ยค่ะ สวยค่ะชอบ มาดูพญาแย่ๆค่ะก็เริ่มงามละเนี่ยค่ะเขียวชอุ่ม งาม พญาแย่ๆค่ะ สวยงามค่ะ มาด้านนี้ ลิ้นมังกรงาช้าง ลิ้นมังกรงาช้างเนี่ยค่ะ เริ่มแตกขึ้นมาละ นี่เป็นใบเขาเนาะใบของเขาเริ่มแตกขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ลิ้นมังกรงาช้างพันธุ์ใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะเริ่มออกดอกให้เราได้ชื่นชมละ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นพลูด่างค่ะพลูด่างยักษ์เนาะ มันก็ เลื้อยขึ้นต้นไม้ขึ้นอะไรนี่แหละแต่ก็เราตัดยอดของเขามาปลูกก็ยังไม่ได้ มีไม้มีหลักให้เขา ด้านนี้ก็รวยทรัพย์ค่ะรวยทรัพย์ก็รากเริ่มเดินดีละเริ่มสวยงาม รวยทรัพย์รวยทรัพย์ แบ่งไปให้เพื่อน3ต้นตัวเองเอาไว้2ต้น อันนี้คือแก้วสารพัดนึก ตัวเมียเนี่ยค่ะ แก้วสารพัดนึกตัวเมียเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพลูด่างเนี่ยเห็นไหมเขาเลื้อยออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ เลื้อยใบก็สวยมากเลยนี่ค่ะ สองกระถางนี่สวยมากๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเริ่มเลื้อยออกมาละ เลื้อยออกมาแล้วสวยมากเลยหลงไหลค่ะนี่ค่ะ สวยมากๆ <laughs> สวยจริงๆ อันนี้เศรษฐีเรือนทองค่ะเศรษฐีเรือนทองนี่ค่ะ กระถางนี้ไม่ค่อยสวย พลูด่างกระถางนี้ไม่ค่อยสวย เนี่ยค่ะ เราปลูกไม้มงคลไว้หลังบ้านเนาะถ้ามีเวลาเราก็มาเดินชื่นชมแบบนี้แหละค่ะผ่อนคลายเนาะ ผ่อนคลายคนมีอายุมากแล้ว เราก็ มัน มีความแบบว่ากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ กลางวันก็ มันยังไงอะ เหนื่อยๆเพลียๆแล้วก็มาเดินดูต้นไม้มงคลที่เราปลูกไว้เนาะผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลาย มาดูด้านนี้ อันนี้คือนกน้อยนำโชคดูสีของเขา สวยไหมสวยมากๆค่ะ นกน้อยนำโชคสวยมากๆค่ะอยากให้ชื่นชมด้วยกัน เนี่ยค่ะได้มากิ่งเดียวค่ะได้มากิ่งเดียวแล้วก็มาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ เริ่มสวยงามละ แบบเรารักเราชอบอะไรแล้วเราปลูกเนี่ยเราใส่ใจอะไรก็งามค่ะ อะไรก็งาม นะคะ อันนี้ไม้มงคลกลุ่มใบเนาะกลุ่มใบเนี่ยค่ะ กุหลาบหิน ตอนไปซื้อเขาบอกว่าคำแก้วเขาชื่ออีกชื่อนึงคำแก้วเห็นไหมคะ น้ำอยู่ตาม ยอดของเขาเนี่ยจะสวยงามมากๆนะคะ อันนี้คือต้นหินอ่อนอันนี้กระบองเพชรแคะ <laughs> ปลูกไว้ค่ะ เหมือนเราอนุบาลค่ะอนุบาลไว้นี่ก่อนถ้าเราไปซื้อกระถางมาแยกนี่เขามีรากหมดแล้วเราก็แยกใส่กระถางเนี่ยได้เป็น10-20กระถางค่ะ เราอนุบาลไว้คือดูแลง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ มุมไม้มงคล สีเขียวสวย ไม้โชว์ใบค่ะ เนี่ยค่ะ โซนนู้นก็จะเป็นผัก โซนนี้ก็จะเป็นไม้มงคล เราผสมดินดีนี่ใบเขาก็จะงามนานค่ะคือมันก็ เขียวสดเขียวนานเนาะทนทาน นานกว่าเราจะเปลี่ยนดินก็เป็นปีค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็พาชม ไม้มงคลด้วยชม บอนด้วยค่ะบอนสีด้วยเนาะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ